ถ้มาอะไรกันนะขึ้นไปทำอะไรข้างบนมันไม่ใช่ลังเข้าใจไหมหัวแม่ลงมาเล็นข้างล่างมาลูกมาเลียคนดีคนดีของแม่มา,มาเลี้ยโถลูกคนดี มันไม่ใช่ลังนะมันหัวคนมันหัวคอลเเข้าใจไหมโชคป่าบอกว่าเมื่อไรจะปล่อยเธอไปสักทีแม่จะทำใจปล่อยเธอไปยังไงนะหอมก่อนนอนทุกคืนนะ,ะจะปล่อยไปยังไงแค่เมื่อคืนคืนเดียวที่ไม่ได้หอมอแม่ลืม lớp trời đừng kéo khâu cong đuôi, đừng kéo khâu cong, thôi anh. เราน่ยเลื่อนลอยตล,ลอดเลยเนี่ยอย่ามาขึ้นมาเล่นบนหัวแม่ไม่เอาไม่ดีนะเป็นเด็กไม่ดีี่ใจไม่ต้องแปดแล้วชบถ้าเราต้องย้ายไปเชียงใหม่ลูกจะไปกับแม่ไหม แน่ๆเรกอาจจะส่องไปเธออาจจะมีลูกมีครอบครัวแล้วฉัน,เ,นเอาเธอไปด้วยฉันจับสมบูรณ์จทั้งครอ,อบครัวเธ <c oughs> อแบบโชวจะลงมาได้ยังมันไม่ใช่นั่นมันหัวแม่เอไม่ต้องเ,เละเๆๆเเ ไม่ต้องอือบีบทีวะบีบหัวน่หือมันเขี้ยวอ่ะอยู่ไหมลูกฮอทาไมแม่ป้อนฮิ่ฮิ่ตลอดเลยเราฮะตลอดเลยลูกอ่ะอมันเป็นงี้ตลอดเลยหิวอะลูกอ่ะอยู่หนูลงมากินข้างล่างไม่ได้เพราะเธอกินปุ๊บเธอขี้ปั๊บ